ป้อม ป้อมเฮ็ดการบ้านเสร็จแล้วไป เฮาฝากส่งคุณครูนำแหน่
ได้ เฮาเฮ็ดเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ้าว นี่เธอพูดภาษาอีสานเป็นด้วยเหรอจ๊ะ
ครับครู ผมเป็นคนจังหวัดนครราชสีมาครับ
ถ้าอย่างนั้นในชั่วโมงภาษาไทยวันนี้ เธอช่วยเล่านิทานภาษาถิ่นให้เพื่อนๆ ฟังได้ไหม
ได้ครับ สบายมากครับครู
ค่ะ สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน วันนี้เพื่อนของเราจะมาเล่านิทานเป็นภาษาถิ่นให้ฟังกันนะจ๊ะ
ภาษาถิ่นคืออะไรคะคุณครู
อ๋อ ภาษาถิ่นนะหรือจ๊ะ ภาษาถิ่นคือคำที่ใช้เรียกภาษาที่ใช้พูดกันในหมู่ผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ กัน โดยมีลักษณะเฉพาะของภาษานั้น เช่น ภาษาถิ่นกลาง ภาษาถิ่นอีสาน ภาษาถิ่นใต้ ภาษาถิ่นเหนือ
ภาษากลาง ทำ
ภาษาถิ่นอีสาน เฮ็ด
ภาษากลาง เสร็จหรือยัง
ภาษาถิ่นอีสาน แล้วหรือยัง
ภาษากลาง เมื่อวาน
ภาษาถิ่นอีสาน มื้อวาน
ภาษากลาง ความสุข
ภาษาถิ่นอีสาน ม่วน
ภาษากลาง ตกใจสุดขีด
ภาษาถิ่นอีสาน ตกใจสุดขีด
ภาษากลาง กิน
ภาษาถิ่นอีสาน กิน
ภาษากลาง มอง
ภาษาถิ่นอีสาน เบิ่ง
ภาษากลาง ไม่กลัว
ภาษาถิ่นอีสาน บ่ย้าน
ภาษากลาง คุยโว
ภาษาถิ่นอีสาน โม้
ภาษากลาง ไม่รู้
ภาษาถิ่นอีสาน บ่ฮู้
ภาษากลาง วิ่ง
ภาษาถิ่นอีสาน แล่น
ภาษากลาง รุ่งขึ้น
ภาษาถิ่นอีสาน มื้อเช้า
ภาษากลาง ข้า
ภาษาถิ่นอีสาน ข้อย
ภาษากลาง เจ้า
ภาษาถิ่นอีสาน เจ้า
ภาษากลาง นอน
ภาษาถิ่นอีสาน นอน
ภาษากลาง ดวงตะวัน
ภาษาถิ่นอีสาน ตะเว็น
ภาษากลาง ใช่
ภาษาถิ่นอีสาน แม่น
ภาษากลาง ทำอะไร
ภาษาถิ่นอีสาน เฮ็ดอิหยัง
ภาษากลาง รอคอย
ภาษาถิ่นอีสาน ท่า
พอจะรู้จักภาษาถิ่นกันแล้วนะจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาฟังนิทานกันดีกว่า วันนี้เพื่อนของเราจะมาเล่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าเป็นภาษาถิ่นให้ฟังจ้ะ
ณ ชายป่าแห่งหนึ่งมีกระต่ายน้อยกำลังกระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุข มันเดินเที่ยวเข้าไปในป่าอย่างเพลินพลัน แต่มันก็ได้ตกใจสุดขีด เมื่อภายหน้ามีสิงโตโตใหญ่กำลังจ้องมองมันอย่างบ่กระพริบตา
บ้า มื้อนี้มีอาหารมาให้กินถึงที่เชียว
ข้อยบ่ย้านเจ้าดอก เจ้าบ่มีทางสิได้แอ้งข้อยดอก
หลังจากนั้นบ่ว่าสิไปพ้อไผ กระต่ายน้อยก็สิมักคุยโม้โอ้อวดว่าเจ้าของเก่งอย่างซั้น เจ้าของเก่งอย่างซี้
ขนาดสิงโตที่ว่าแน่ยังบ่สามารถแล่นทันเฮาได้เลย
อยู่มามื้อหนึ่งกระต่ายน้อยได้กระโดดไปพ้อกับเจ้าเต่าขาสั้นจอมอืดอาด
ว่าจั่งใดเจ้าเต่าขาสั้นจอมอืดอาด
ถึงสิขาสั้นคลานช้าก็บ่เกี่ยวหยังกับเจ้าเลย
เอ๊ะ เจ้าบ่ฮู้บ่ว่าข้อยแล่นเร็วที่สุด
ข้อยบ่สนดอก
เจ้าเว้าจั่งซี้แสดงว่าเจ้าแน่ เจ้ากับข้อยมาแล่นแข่งกันบ่
เจ้าต้องการจั่งซั้นก็ได้
รุ่งเช้า บรรดาสัตว์ต่างๆ ที่ฮู้ข่าวก็พากันมาเบิ่ง
หนึ่ง สอง สาม แล่นได้
ทันทีที่ได้ยินเสียงสัญญาณ กระต่ายน้อยก็ฟ้าวแล่นออกไปอย่างสุดชีวิต
ข้อยจะไปนอนถ่าเจ้าอยู่เส้นชัยเด้อ เจ้าเต่าเอ้ย บ่เจียมโตซะเลย คิดจะมาแข่งขันกับเฮา ฮะ นอนสักนิดหนึ่งดีกว่า ถึงจั่งใดเจ้าเต่าก็บ่มีทางตามเฮาทันดอก
ข้างฝ่ายเต่าก็ยังก้มหน้าก้มตา แม้มันสิคลานได้เชื่องช้า มันก็บ่ปีปากบ่น
พยายามเด้อเจ้าเต่า
อีกนิดเดียวเท่านั้นเอง อย่าท้อแท้เด้อเต่า เต่า เฮ็ดอิหยังอยู่
กำลังวิ่งแล่น กำลังแล่นกับเจ้ากระต่ายอยู่
เป็นจั่งใดเจ้ากระต่าย ตะเว็นบ่ายคล้อยมากแล้ว เจ้าต้องไปแล่นแข่งนำเต่าบ่แม่นบ่
แม่น แต่ว่าเจ้าเต่าบ่มีทางตามเฮาทันดอก นี่ยังบ่ทันเห็นเงามันเลย
เอ๊ะ
เร็ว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  เร็ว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  เต่าสู้สู้ เต่าสู้สู้ เย้
หนาเลยเฮา
ว่าจั่งใด เพิ่งมาฮอดบ่ ข้อยรอเจ้าอยู่ตั้งโดน
จบแล้วนะคะกับนิทานเรื่องนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า อย่าดูถูกผู้ที่ต่ำต้อยกว่าเฮา
เป็นอย่างไรบ้างคะ ได้เรียนรู้คำที่เป็นภาษาถิ่นของพื้นที่ต่างๆ จากนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า ครูหวังว่านักเรียนคงเข้าใจความหมายของคำและนำไปใช้ได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะ